3 2 1 อ้อมนะมันเตี้ยอยู่ ทางตันใช่ซึ่ง เนี่ย ขาอยู่นี้เลย
เฮ้ย ใกล้ถึงแล้วครับ
เฮ้ยเราเจอแล้ว ใกล้ๆเลย
เป็นยังไง
โคตรเชี่ยเลยสัตว์
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับตอนนี้อยู่กับผมนะครับโจนาธานนะครับหลังจากที่เราห่างหายกันไปนานนะวันนี้เราก็มาอยู่ที่เตางอยนะเราจะไปภูก่อนะครับ
เย่
จุดสูงสุดสกลนครนะ
เย่
เราก็เคยไปมาแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าไปไม่ถึงนะแต่รอบนี้เราก็ได้อะไรวะ
ศึกษาเรียบร้อยแล้ว
ศึกษาเรียบร้อยมาจาก บ่าวลันนี่ออนทัวร์นะครับต้องขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะ <laughs> ขอบคุณที่ให้แผนที่มานะครับ
เออ <laughs>
เราก็ อย่ารอช้าครับไปเลยดีกว่า
โอ้ shit ทางก็ไม่ค่อยจะไหวเท่าไหร่ My God เขาลูกโน้น เขาลูกข้างหน้า เจอเลย ตรงนี้ที่มาร์กนี่คืออย่าง น่าจะเป็นอุทยานปะ
เขาบอกไม่ต้องขึ้นไปตรงอุทยาน
เราบอกว่าออก
แล้วบอกมันเป็นทางชาวบ้านเหรอขึ้นไปมันจะง่ายกว่ามันคืออันนั้นมันที่เราไปวันนั้นมันจะทะลุรั้วไปหน้า อาจารย์ได้บอก แล้วว่าไปทางไม่ต้องขึ้นอุทยานมันจะไปง่ายกว่า
อ่า
น่าจะไปตามทางเส้นนี้แหละ
ขวาเนาะ โอเค let's go นี่แค่เริ่มนะเนี่ยโอ้
ตอนนี้เราได้ครึ่งทางยังครับ
ไม่รู้ครับ
นี่ครับเริ่มครึ่งทาง ตอนนี้เรา ถึงไหนแล้วครับเนี่ย
ถึงไหนไม่รู้เลย ใกล้แล้ว
อันนี้น่าจะเป็นแค่ทางขึ้นนะครับ
ต้นรถเป็นไรอ่ะ
รถยางอ่อนไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ
<laughs> โอ้โห ในลอง รถต้นไม่ดีเลยอ่ะ
เดี๋ยว ย้าย
รถต้นต้องโยกสัมภาระเลยยางอ่อน อ่อนทุกคันแหละสภาพอย่างนี้ดูจากทรงละ
กูก็ไม่คิดว่าจะเจอมันมาแล้ว
ไม่ไหวแล้ว จะมาหาเห็ด ตรง งั้นไปตามเส้นทางก่อนไหม มันมีทางไหม ไปที่ง่ายที่สุดแล้วเนี่ย ทางตันจ้า
ไม่ได้วะขาได้ปะ
น่าได้อยู่ถ้าอ้อมนะมันเตี้ยอยู่ ทางตันจ้าเพิ่ง เนี่ย หาอยู่ตรงนี้เลย เป็นไงบ้างครับ
สุดยอดเลย
<laughs> สุดยอดจริงๆสุดยอดที่ไม่มีใครมาด้วย
เหม็นไหม้ไปแล้วครับรถเขาตอนนี้
<laughs> ไปต่อ
น่าจะอ่านว่า
น่าจะสุด อะไรวะ
อะไรวะ
หลังๆเหี้ยแล้ววะเนี่ย
ไปกันต่อ เฮ้ยใกล้ถึงแล้วครับ
เฮ้ยเราเจอแล้ว
ไปอีกนิดนึง
นี่กูใส่ถุงมือมาใส่ข้างเดียวพอ
เป็นยังไง
โคตรเชี่ยเลยสัตว์
นี่จะเป็นผานะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนดีกว่า แล้วค่อยมาเคลียร์ของข้างล่างอีก
แม่งโคตรทรมานเลย แม่งประเมินที่กูประเมินต่ำไปว่ะพี่
มัน2 ชั่วโมงแบบ คือมอสแมสนั่นเอง
เกือบเออ งั้นก็บ่าย
4 โมงออกมาประมาณ โอ้โหครับเป็นไงครับ ภูกอจุดสูงสุดสกลนคร630 เมตรนะครับ
โอเค
โอ้ย
เมื่อกี้หายเหนื่อยเลย สวัสดีครับอยู่ที่ไหน
ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับ
Yeah จุดสูงสุด
ภูกอนะครับ
Yeah
ใครจะมาก็มานะ
<laughs>
แต่กูไม่มาอีกแล้ว
วงเล็บว่าภูอะไรนะภูก่ออะไรวงเล็บก่อเรื่องเนี่ยทางขึ้นไม่โคตรแย่เลย
แต่บรรยากาศโคตรดีครับ
ใช่คือแม่งสูงสุดจริงๆนะ นี่คือน่าจะเป็นผาด่างที่เราไปกันครั้งก่อนแต่วันนี้
เห็นผาด่างผาเป้านะ
ใช่มัน Amazing ตรงที่มันมีร่องเขาประมาณ 3-4 ลูก ก็เป็น ลาบ
น่าจะเป็น นครพนมแล้วก็มุกดาหารฝั่งนี้
ใช่ฝั่งนั้นจะเป็นคนเห็นไหม สวยมากอะ จุดสูงสุดจริงๆ คือถ้าน้ำท่วมก็ไม่ตายอะไรเงี้ย
เหมือนเป็น layer โคตรสวยเลยเพราะว่า
ใช่มันสวยจริงตาเปล่าสวยมาก เดี๋ยวจะซูมให้ดู เนี่ย สันเขา
ว่าในสกลนครเนี่ยมันมีไม่กี่คนที่มานอกจากชาวบ้าน
ใช่
อะไรกัน
ทางมันพอดูโหดจริง
รันนี่ออนทัวร์แล้วมา
เออ ถ้าใครมาก็แบบพร้อมสละรถได้เลยอะคันหนึ่งอะกูบอกเลย ดูข้างล่าง
เฮียเนี่ยกูไปซะแล้ว
ข้างล่างมันไม่ใช่ผานะแต่ว่า
ไม่มีบอลลอน
ไม่มี นิดนึง
เห็นมันจะมา
สวยมากเดี๋ยวดูรอบๆข้างหลังก็จะเป็นเหมือนกันแต่ว่ามี ต้นไม้ เดี๋ยวกางเต็นท์ก็ อย่าหล่นอย่าหล่นบนท่อ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย กางเต็นท์เสร็จแล้ว เดี๋ยว ก่อไฟทำอะไร
ทำป่าเผา
<laughs> ปลาเผาอีกแล้ว
แต่ไม่มีตะแกรงแล้วย่างใส่ดินเหมือนเดิมกันนะ
<laughs> เออนั่นแหละ
คุมมาข้างบน ระดับโปรอย่างเรา ผม
ในหนัง มีแต่ย่างไก่นะเราย่างปลา
นี่อยู่กับเซียนปาล์มครับ
เย้ทุก EP เลย
เซียนปาล์มลุ่มน้ำพุงนะครับ
นี่ ลูกมันกิน โอ้ดูดิ หินเฟ้อ
ถุงเกลือปะ ถุงเกลือว่าจูดเอา
ไม่หมดอะ สวยมาก รถสวยมากโดยเฉพาะตรงนี้ signature เลย ถ้าใครมาถึงนี่บอกว่า
ว่ามีถุงมามัดถุงมาใช้
แนะนำ
เสร็จถุงมือ
อันนี้ก็เดี๋ยว ก่อไฟ ประกอบอาหาร
เอาเกลือเทลงพื้นก่อนแล้วก็ได้ปะเนาะ
เหมือนเดิม
ง่ายอยู่ปะ
ประกอบอาหารเหมือนเดิม
เชฟปาล์มแดนประแดก
ไอ้แล้วเหรอเนี่ย
แม่น
<laughs> ใช้เกลือเปลืองเลย
แหล่งปล่อยไปเป็นอาหาร
ไอโอดีนไอโอดีน
แบบธรรมชาติ
โอเค
ให้แร่ธาตุกับดินนะครับ
นี่หินนะ ว้าว เดี๋ยวเสร็จค่อยว่ากัน มันดีจริงๆนะ เนี่ยมันดีจริงๆนะเนี่ย
ที่มากันมาเลย
<laughs> มาชวนหน่อยชวนหน่อยชวนหน่อย
ฮะ
ชวนหน่อยชวนหน่อย
ใครจะมาก็รีบมานะครับ
แต่คุณเลย
แต่กูไม่มาอีกแล้วนะกูบอกไว้ก่อน
<laughs>
ครั้งนี้ครั้งเดียว
มันโหดจริงนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไปนะ นี่ปลานี่บอกเลยเนื้อนุ่มมาเลยนะ ผ่านการ นวดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> โอ้ เดี๋ยวดูมุมสูงกันดูมุมสูงดูมุมสูง เนี่ย จุดสูงสุดสกลนคร ดู feeling ดู feeling โอ้ จุดสูงสุดสกลนคร เดี๋ยว เชียร์สวัสดีหน่อย ฮิว นี่
มึงเล่นได้ไหมหมอ ฮะมึงเล่นได้ปะ
ได้พอได้คุย ชั่วโมงมีขีดเดียว
เออชั่วโมง อัพ story ไปมันค้างเลยเน็ตกู
ว่าได้ส่งวิดีโอได้อยู่นะ ตอนนี้ก็ได้เวลา ปลากรอบ
เชี่ยหางมันยังร้อนเลย
อาหาร ร้อนเพราะว่าไฟเหรอ <laughs> โอเค โอเค พร้อมแล้ว ปลาย่าง เจ้าเก่า ถ้าสมมุติว่าเราเปิดร้านขายปลาย่างรวย ธุรกิจ
ปลาเผา เผาจริง
ๆปลาเผาจ้า
ต้นตำรับ
แซ่บๆทำกัน <laughs> โอ้น่าจะได้กินแล้ว เพราะว่าวันนี้ก็สุกแล้ว วันนี้สุกแล้วพรุ่งนี้ก็ใช่วันนี้สุกทั้งวัน
สุกทั้งวัน
วันนี้มีดวงดาว ดวงดาวด้วย นอนดูดาว นอน ดึงดาว ไม่ใช่ดูดาว นี่ก็เป็นการเตรียมโต๊ะอาหารมื้อ
กูจะเอาช้อนไปมึงเขี่ยให้มันขึ้นมา
เย็นของเรา เรียบร้อยอะไรเนี่ย แล้วก็มีเราบรรดา แมลงเล็กน้อยใหญ่ <laughs> พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว นี่ ก็ปลาย่าง บรรยากาศโรแมนติก สุดๆ
แดดไกลมากอันตรายเนี่ย
นี่
ไฟติดอยู่ด้วยครับ
สุดๆไปเลย เย้ ปลาย่าง ปลาอีกแล้ว
ตอนนี้ก็ กินปลาเผาภูกอนะครับ
Yeah อร่อยไหม
อร่อยมาก
นี่
บรรยากาศดูกินข้าวกับดูพระจันทร์ <laughs>
เอาล่ะ บรรยากาศโรแมนติกมาก
ลมเย็นดี ตอนนี้
มีลมแต่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
ต้นไม้ก็ กระดุกกระดิก
พอได้ขึ้น สวัสดีครับ
วันนี้เราก็ นั่งชมวิวธรรมชาตินะ ก็จะมี
Yeah
ถ้ามองตาเปล่าแล้วก็เห็นดาว ก็จะเห็นฝั่งนะครับ
มีดาวเป็นล้าน
จะเห็นผาเป้ากับผาด่างนะครับ
Yes
อันนั้นก็จะเป็นไฟวิบๆไกลๆนั่นก็จะเป็นนาน่าจะเป็นนาแก
เนี่ย เหมือนมึงพูดคนเดียวแล้วเนี่ยคนอื่นเขาไม่เห็นนะมึงอะ
ใช่กู
<laughs> แต่ว่าเอาเป็นว่าเราเห็นดวงจันทร์ดวงเดียวกันก็พอแล้ว นี่ ไงล่ะ
ครับวันนี้ค่ำคืนนี้ก็ พอแค่นี้ครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ
ไปเติมมาวะเนี่ยทำไมเยิ้มจังเลย <laughs> เติมเข้าไปเลย <laughs> เหมือนอากาศเนาะอากาศมันเปลี่ยน
อากาศมันชื้น
อากาศมันเปลี่ยน นี่กินโค้กกินน้ำหวานด้วยเนี่ยใช่เลยเนี่ย <laughs> ไม่ใช่
เจอกันพรุ่งนี้ครับ
โอเค
ครับตอนนี้ก็ เช้าแล้วครับ ตอนนี้เราก็มาดูวิวตอนเช้ากันดีกว่า เป็นไงบ้างครับ ตอนเช้าๆอากาศ
ดีครับอากาศดี
เย็นๆนะครับ ไม่หนาวแต่เย็นๆ หมอกจางๆ อยู่ไกลหมอก เยอะมาก อยู่ สองคนนั่นเหรอ ขึ้นในหัวอยู่
เดี๋ยวเอาธรรมดาก่อน 3 2 1
ขยับเลย
หนักไอ้เจ้ นี่กูทำอะไรอยู่
สวัสดีครับ นี่คุณจะต้มอะไรแล้วครับเนี่ย
เป็นอาหาร
<laughs>
เช้าของเรานะครับ
กินท่อมเป็นอาหารเช้าเลย
มาม่าครับ
แล้วเห็นอีอยู่ <laughs> กับบรรยากาศหลักล้าน สุดๆไปเลย ต้มมาม่าอีกแล้วครับ
ไม่รู้จะได้กินเลยนะลมแรง
<laughs> ต้มมาม่า โอ๊ยโอ๊ยฝั่งนั้นมีหมอกเลยเมื่อคืนฝนตกฝั่งนู้น ฟ้าร้องแป๊บๆเลย
บอกเลยถ้าต่อให้ฝนตกก็ทำอะไรพวกเราไม่ได้
ทำไมเหรอครับ
เรามันเกินต้านแล้ว
นี่ มันเกินนะหัวหน้า นี่ <laughs> ไม่ได้ก๊อปใครเลยนะ
เกินนะดร
<laughs> ดูฝั่งนู้น ตอนเช้า สวยมากเลย มันจะเป็นแบบร่องๆ สวย
ไกลๆแล้วหมอกนี่ยังไม่หายเลย
ใช่ คืนน่าจะหนักอยู่เมื่อคืนลงมา ฟ้าร้องเลย แอบเสียวอยู่
แอบเสียว
ตื่นสายคนหนึ่ง <laughs> จัดหนักจัดเต็ม ไปหน่อย ดูข้างล่าง ข้างล่างคือ ลึกมาก มองสุดลูกหูลูกตาเลย มีเสียงวัวด้วยไม่รู้วัวจากไหน นี่
หอมชื่นใจ
นี่มาม่า เฮ้ย
ไม่ใช่
<laughs> ทางหยาบใช่แล้ว
ก็จะมาเทลงเลยนะครับ
ต้ม อ้ำ
ดูดเส้นหรือดูดอะไรวะเนี่ย
อร่อย
นี่ การันตีนะจ๊ะ
ไม่อร่อยไม่ได้มีแดกอันเดียวเลยแหละ
เออ
ไม่มีอย่างอื่นแดกแล้วครับ
<laughs> เออ
บรรยากาศสุดยอดมาก
สวัสดีครับ
บรรยากาศนี่ถือว่า สุดยอดเลยนะ
ถือว่าดี ดี ดีที่ฝนไม่ตกเมื่อคืนนี้
ตื่นมาดูหมอกนะครับ
<laughs> มีคนตื่นสาย <laughs> สายๆแล้ว เริ่มปกคลุมแล้วเริ่มไม่เห็นแล้ว กับบรรยากาศ ดูข้างล่าง รถจอดไว้นั่น โคตร ขับฝ่ามาจากป่านู่นฟิวเบิกบุกเบิกมาเลย พอขึ้นมาปั๊บ สวยงามมาก
ตอนนี้ก็7 โมงแล้วนะครับ หมอกเพิ่งมานะ <laughs> หมอกมาตอน7 โมงนะครับ กำลังนั่ง กินอาหารญี่ปุ่นกันอยู่ นี่อีกสักพักก็น่าจะลงแล้วนะ
สวัสดี
ตอนนี้ก็ กำลังจะเก็บเต็นท์นะครับแต่ว่าดูบรรยากาศนี่
สาย
โคตรสุดยอด ดีกว่าตอนตี 5ตื่นมาอีกนะ
ๆใช่ คือดี
ขาวจั๊วะ
มานหมอก เวอร์มาก ไปเดี๋ยว
ถือว่าคุ้มครับวันนี้ เดี๋ยวไปเก็บเต็นท์กันดีกว่า
คุ้มอยู่ ไป
ครับตอนนี้ก็ เวลา8 โมงกว่านะครับ
แปด แปดแปด <laughs> ดวงอาทิตย์เต็มหัวแล้วตอนนี้ เริ่มร้อนแล้ว
เก็บของเรียบร้อยนะก็เก็บขยะอะไรก็ไปทิ้งครับ
โอเค เรียบร้อย ไอโอดีน yes
ก็มาดูบรรยากาศก่อนกลับดีกว่า สวยงามจริงๆ
มีอะไรจะฝากถึงไหม
ก็ถ้าเธอชอบหมอกชอบเขาไปกินข้าวกับเราไหม
ไป ไป
ไปดีกว่าครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะ มีแค่นี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะ
Yeah
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราไปที่ต่อไปนะครับ
<laughs> ที่ต่อไป
อยากให้พวกเราไปที่ไหนก็คอมเมนต์มาได้นะแต่เราไม่ไป
Yeah <laughs> ขอเป็นเดือนละครั้งพอ
ครับทริปหน้าก็เจอกันใหม่เราจะไปไหนก็รอดูนะ
Yeah
เราจะไป
โอเค <laughs> ไปนั่นแหละ เดี๋ <laughs> ยวค่อยเดาเอา เจอกัน
กลับบ้านครับบ๊ายบาย